สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดของหวยเณรน้อยชุดที่สองงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเลขเด็ดหวยเณรน้อยก็ได้ปล่อยแนวทางใบแรกออกมาซึ่งมีทั้งเลขสองตัวและก็เลขสามตัว ซึ่งเลขสามตัวนั้นก็ได้แก่หมายเลข ห้าเก้าสามและก็หมายเลขเก้าสามศูนย์ส่วนเลขสองตัวได้แก่หมายเลข เก้าสาม สามศูนย์และก็หมายเลขศูนย์แปดและล่าสุดหวยเณรน้อยก็ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ดออกมาอีกเป็นชุดที่สองซึ่งตัวเลขสามตัวนั้นก็ได้แก่หมายเลข สามแปดสี่และก็หมายเลขแปดสี่เก้าส่วนตัวเลขสองตัวได้แก่หมายเลขแปดสี่ สี่เก้าและก็หมายเลขเก้าสาม เหล่าคอหวยที่เห็นแนวทางเลขเด็ดฉบับนี้แล้วอย่านิ่งนอนใจไปนะครับเพราะหวยเณรน้อยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักใบ้หวยที่เลขดังและเป็นที่สนใจมากพอสมควรในแต่ละงวดหากใครมีเวลาก็รีบไปหาจับจองลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเรากันนะครับสวัสดีครับ